ONE Law Talk กลับมาอีกครั้ง หลังจากที่ หายไปพักใหญ่ประมาณเดือนนะครับ จากเดิมที่นำบทความที่เขียนให้ทั้งตลาดหลักทรัพย์บ้าง ทั้ง สถาบันกรรมการไทยหรือ IOD นะฮะ ก็ ด้วยภารกิจ ที่มีงานทั้งในตลาดหลักทรัพย์มีทั้งเรื่องของ งานซื้อขายกิจการหรืองานร่วมทุนกัน เลยทำให้ ต้องจัดลำดับของการทำงาน แต่ว่าก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับ ยังมีบทความที่ต่อเนื่อง บทความนี้เป็นบทความที่ 7 แล้วที่ผมเขียนให้กับ IOD สถาบันกรรมการไทยนะครับ ก็ ยังเอามาวิเคราะห์ให้ฟังใน ONE Law Talk อยู่ ในบทความนี้ใช้คำว่ากรรมการบริษัทต้องระวังเรื่องใดบ้าง เป็น Director Guide ต่อเนื่องจากบทความ ก่อนหน้านี้ ที่เป็นเรื่องของ Director Checklist ว่ากรรมการเข้าใหม่เนี่ยเวลาท่านได้รับทาบทามหรือ เข้าไปเป็นกรรมการอยู่ใน บริษัทที่เตรียม IPO หรือบริษัทที่ เตรียมจดทะเบียนเข้าไปเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ ตามกฎหมายหลักทรัพย์ ท่านไม่ได้มีแค่ การทำหน้าที่ของกรรมการบริษัทธรรมดาแล้วเพราะว่าท่านจะกลายเป็น กรรมการในบริษัทมหาชน เป็นกรรมการบริษัทจดทะเบียน ใน ตลาดหลักทรัพย์ ก็ต้องมี checklist แหละนะครับ ถ้าสนใจก็ย้อนกลับไปดู ONE Law Talk ในคลิปก่อนหน้านี้จำได้ว่าเป็นตอนที่ 64 จากนี้จะเป็นตอนที่ 65 ก็ยังเหลือบทความอีกก็ร่วม 20 บทความนะครับ ก็น่าจะไปรวมๆแล้วก็น่าจะได้ไป 20 ตอนสำหรับเรื่องกรรมการบริษัท ก็จะยังเขียนต่อเนื่องไปหลังจากหยุดพักมาได้พักใหญ่นะครับ ที่เขียนให้ IOD แต่ก็ยังสอนอยู่ ยังบรรยายอยู่ ผมยังบรรยายให้กับ IOD ใน 2-3 หลักสูตรนะฮะหลักสูตร DAP ท่านไหนเคย ได้เข้าไปอบรมนะ Director Accreditation Program กับทาง IOD นะอันนี้ก็จะเป็นหลักสูตรออนไลน์นะครับ เพราะว่าคนเรียนในแต่ละรุ่นก็ DAP นี่ก็ประมาณ 6-70 คน ไม่มีสอบเรียนวันเดียว แต่หลักสูตรที่ สอน ร่วมด้วยก็คือเป็นประจำก็คือ DCP Director Certificate Program จะมีโมดูล 2 โมดูล 5 ที่เป็นเรื่องกฎหมายนะครับ โมดูล 2 ก็จะเป็นกฎหมายที่ เกี่ยวข้องกับ บริษัททั่วๆไปนะขณะที่ถ้าเป็นโมดูล 5 ก็จะเป็นกฎหมายเฉพาะทางนะก็จะเนื้อหาต่างกัน แต่ว่าก็ยังเป็นกฎหมายที่กรรมการควรจะรู้อยู่นะครับ จากบทความนี้ถือว่าเป็นบทความที่ 7 นะครับ จากประมาณ 20 บทความแล้วที่ เขียนให้ IOD ในตลอดเวลาปี 2562 63 64 65 จะมีทิ้งช่วงไปก็ 66 นี่แหละครับ ก็ คาดว่าเดี๋ยวจะกลับไปเขียนให้เป็นประจำเหมือนเดิมนะครับ ก็ไปหนักอยู่ที่ตลาดหลักทรัพย์ในช่วง 2 ปีนี้นะครับ ต่อไปก็จะมาบริหารสมดุลและเขียนให้ทั้งตลาดหลักทรัพย์ด้วย เขียนให้ทั้งสถาบันกรรมการไทย IOD ด้วยนะครับ ในบทความนี้จะวิเคราะห์ให้เห็นครับว่า Director Guide หรือว่า กรรมการบริษัท ต้องระมัดระวังเรื่องใดบ้าง ก็เป็นสิ่งที่อยากจะฝากสำหรับกรรมการที่ท่านกำลังจะเตรียม IPO ไปอยู่ในบริษัทที่ จดทะเบียนเพื่อจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ แล้วก็ต้องไม่ลืมนะก็ใช้กับกรรมการบริษัททั่วไปได้นะครับ ในบทความนี้ ตั้งประเด็นไว้ครับว่าการพิสูจน์ผลงานกรรมการช่วงที่ท่านเป็นกรรมการ ย้ำนะครับช่วงที่ท่านเป็นกรรมการนะครับ พิสูจน์ว่าท่านทำงานอย่างไร อันนี้เขาเรียกว่า DirectorPerformance นะฮะ Director มี contribution ไหม นะครับ กรรมการเข้าประชุมเป็นประจำสม่ำเสมอหรือไม่ อันนี้พิสูจน์ความรับผิดชอบของกรรมการบริษัทนะ สะท้อนผ่านการเข้าประชุมนะครับ สะท้อนผ่านการเข้าประชุมในอดีตเนี่ยมีประเด็นธนาคาร เล็กๆ ที่ถูก ควบรวมยุบกลายเป็นธนาคารใหญ่ๆ คือธนาคารกรุงไทยในปัจจุบันนะครับ ในยุคนั้นเนี่ยธนาคารเล็กๆ เหล่านี้ก็เป็นธุรกิจครอบครัว แล้วก็ปรากฏว่า ก็ไม่ได้เข้าประชุม ก็อ้างว่าเมื่อไม่ได้เข้าประชุมธนาคารก็ไม่ต้องรับผิดชอบ แล้วมีคดีขึ้นสู่ศาลฎีกา ศาลฎีกา วินิจฉัยไว้น่าสนใจมากนะครับว่า กรรมการที่ไม่ได้เข้าประชุม ถือว่าไม่ได้มีความรับผิดชอบ จะอ้างไม่ได้ <coughs> จะอ้างไม่ได้นะครับ อ้างไม่ได้ว่า ท่านไม่เข้าประชุมแล้วท่านไม่ต้องรับผิดชอบในการทำงานของกรรมการ อ้างไม่ได้ ยุคนี้ยิ่งหนักเลย ยุคนั้นเนี่ย กฎหมายและเรื่องธรรมาภิบาลเรื่อง corporate governance ก็ไม่ได้คาดหวังมากในยุคนั้นนะแต่ยุคนี้คาดหวังมากนะครับ ในการเข้าประชุมกรรมการเนี่ยจริงๆแล้วก็เปิดโอกาสให้กรรมการบริษัทได้ใช้ความรู้ ใช้ประสบการณ์ในการให้ความเห็นในการตั้งคำถามที่เป็นประโยชน์ แก่บริษัทหลายด้าน เช่นด้านกลยุทธ์ ด้านการเงิน ด้านกฎหมาย ด้านบัญชี ด้านบุคลากร ด้านสินค้าบริการ ด้านโครงสร้างองค์กร ดังนั้นจึง สะท้อนให้เห็นว่าการทำหน้าที่ของกรรมการบริษัทเป็นการทำหน้าที่แบบองค์คณะ หรือ committee ไม่ได้ทำหน้าที่แบบข้ามาคนเดียวหรือเก่งคนเดียว one man show ไม่ใช่ เราก็จะเห็นว่าในองค์ประกอบของกรรมการอิสระที่จะกลายมาเป็นกรรมการตรวจสอบ หรือไปเป็นประธานคณะกรรมการบริษัทเนี่ย จึงสะท้อนให้เห็นถึงความหลากหลาย เรียกว่า board combination มีความหลากหลาย หลากหลายทางด้านกลยุทธ์ทางด้านการเงินทางด้านกฎหมายสายธุรกิจ เราจึงเห็นว่าในกฎตลาดทุน กรรมการอิสระที่เป็นกรรมการตรวจสอบอย่างน้อยหนึ่งในนั้นจะรู้เรื่องบัญชีการเงิน หลังๆก็เห็นความนิยมคือต้องการกรรมการสายกฎหมาย แล้วก็ตามมาด้วยสายกลยุทธ์ ดังนั้นประเด็นที่กรรมการบริษัทควรจะทุ่มเทให้แก่บริษัทจึงอยู่บนพื้นฐาน ที่กรรมการบริษัทต้องมีความรู้ในบริบทที่แวดล้อม กับกิจการ หลายด้านนะครับหลายด้านนะฮะเพราะงั้นก็ Director Guide หรือว่า กรรมการบริษัทควรจะระวังเรื่องใดก็เริ่มนะครับเริ่มถ้าท่านเห็นภาพจากในเว็บไซต์ของ IOD ที่มีลิงก์บทความนะครับบทความนี้ไม่ได้ทำเป็นเล่มๆแต่ว่าทำเป็นออนไลน์นะครับท่านสามารถเข้าไปอ่านได้ที่ไหนก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้ ถ้าท่านสามารถเข้าไปในลิงก์นะครับก็จะมี ลิงก์คลิกให้นะครับ ไม่ได้เขียน ในรูปของเป็นเล่มๆละนะ IOD เขาก็มีบริการที่ผมว่าเข้าถึงง่าย นะครับ Director Checklist ก็จะเริ่มต้นจากกรรมการท่านรู้เรื่องบริษัท รู้เรื่องงบการเงินของบริษัท รู้เรื่องชื่อเสียงของบริษัท รู้โครงสร้างองค์กรบริษัทรู้เรื่องตำแหน่งบุคคลสำคัญของบริษัทแล้วก็ที่สำคัญ รู้สินค้ารู้จักสินค้ารู้จักบริการ ถ้าท่านรู้แบบนี้ท่านก็ทำหน้าที่ของท่านได้ในการตั้งคำถาม กรรมการจะตั้งคำถามในที่ประชุม ให้เป็นประโยชน์แก่บริษัทอย่างไรคำถามของกรรมการบริษัทเนี่ยเป็นคำถามที่จุดประกาย ให้แก่ฝ่ายบริหารเพื่อนำไปปฏิบัติให้เกิดประโยชน์สูงสุด คำถามเหล่านี้ต้องย้ำนะเป็นคำถามที่สร้างสรรค์นะครับ ไม่ใช่เป็นคำถามที่ถามแล้ว ไม่ได้เกี่ยวข้องหรือเป็นเรื่องหยุมหยิม ต้องระวังนะครับกรรมการท่านทำหน้าที่ tone at the top นะ อยู่ใน tone at the top ขององค์กรแล้วท่านก็ถาม top down ลงมา ท่านไม่ได้ไปถามเรื่องหยุมหยิมเรื่องปิดประตู โรงงานหรือยังเรื่องน้ำรั่วเป็นยังไงโอ้ไม่ใช่อันนี้เป็นเรื่องฝ่ายจัดการเขาจัดการนะครับต้องระวัง กรรมการบางทีอย่าไปคิด ในส่วนของการทำงาน ท่านคิดได้แต่ว่าเวลาตั้งคำถามท่านต้องรู้จักใช้คำถามนะครับคำถามเชิงกลยุทธ์มีไหม ในที่ประชุมให้คิดออก นอกกรอบอย่างเงี้ยยกตัวอย่างเช่นผมจำได้ปตท.ใน15 ปีที่แล้วเนี่ยปตท.ตั้งคำถามได้น่าสนใจมากว่าปตท.เนี่ย ธุรกิจของปตท.ในยุคนั้น15 ปีที่แล้วเนี่ยเป็น Sunset หรือ Sunrise เป็นธุรกิจขาลง Sunset พระอาทิตย์ตกหรือเป็นพระอาทิตย์ ขึ้น Sunrise เป็นธุรกิจที่เติบโตไหมนะครับ ค่อยคิดเรื่องอนาคตของกิจการ คิดเรื่องทิศทางของกิจการคำถามนั้นนำมาสู่ว่าปตท.น่าจะเป็น Sunset และ Oil and Gas เมื่อ15 ปีที่แล้ว ก็เลยตามมาด้วย นโยบายที่จะต้องสร้าง non oil income non oil income คือรายได้อะไรที่ไม่ใช่น้ำมันและก๊าซ ก็เลยค่อยๆเกิด บริษัทที่ก็ยังไม่ออกจากน้ำมันและก๊าซนั่นก็คือ GC Global Chemical นะครับนะฮะก็เป็นเม็ดพลาสติกเป็นปิโตรเคมีนะตามมาด้วยอันนี้เห็นชัดเลยไม่เกิน 10 ปีนี่แหละก็คือ OR OR ก็ย่อมาจาก Operation ก็มี Oil and Lube R ก็คือ Retail เราจะเห็น Gas Station ของปตท.นะครับอันนี้คือ Non Oil Income ก็ไปเป็นเรื่องของการลงทุนในส่วนที่เป็นอาหาร F&B Food and Beverage เต็มไปหมดเลยนะเราเห็นทุกวันนี้นะครับ คำถามของกรรมการที่เป็นเรื่อง การจุดประกายกลยุทธ์คำถามเชิงท้าทายถามคำถามในที่ประชุมเพื่อกระตุ้น สร้างความฮึกเหิมให้ฝ่ายจัดการไม่ใช่ความท้อถอยความท้อนะกระตุ้นให้ฝ่ายบริหารก็ทำงานในเชิงรุก สร้างการเติบโตของกิจการให้คำแนะนำอันนี้ต้องอาศัย ความสามารถของกรรมการแล้วล่ะในการอ่านสถานการณ์ของกรรมการบริษัทว่าจะมองทะลุไหม นะมองทะลุถึงแนวโน้มในอนาคตข้างหน้ามองทะลุถึงตัวบริษัทมองทะลุถึงตัวกิจการนะครับ ถัดมาเป็นคำถามเชิงชี้นำคำถามเชิงชี้นำเนี่ยมักจะเป็นลักษณะที่ เป็นการถามเพื่อให้เปิดพื้นที่ใหม่ เรียกว่าเป็นคำถามในเชิงเรียกว่ากลยุทธ์ที่ออกไปเปิดพื้นที่ใหม่ทำ business development จับมือกับคนนั้นคนนี้ให้ฝ่ายบริหารได้คิดและวิเคราะห์ต่อ กรรมการท่านไปสั่งไม่ได้นะ ต้องไม่ลืมนะครับกรรมการท่านไปสั่งไม่ได้คนที่สั่งได้คือฝ่ายจัดการ CEO CFO อะไรเขาก็สั่งไปตามสายงานของเขา แต่กรรมการท่านไปสั่งไม่ได้ ท่านลองดูสิครับ ท่านอยู่ในรูปของคณะกรรมการบริษัทในรูปของคอมมิตี้ทำงานในลักษณะที่เป็นองค์คณะ ท่านจะไปสั่งแล้วท่านจะไปสั่งสายงานยังไงอะสายงานการบังคับบัญชา organization chart โครงสร้างองค์กร ท่านไม่ได้อยู่ในตำแหน่ง authorization ที่ท่านจะมีอำนาจไปสั่งได้ อันนี้ได้แต่ถาม บริษัทจะทำตามไม่ทำตามไม่รู้ท่านถามแล้วท่านขอให้บันทึกไว้ ขอให้บันทึกในรายงานการประชุมแล้วก็มาดูว่าคำถามที่ท่านถามเนี่ยมันเกิด Impact เกิดผลกระทบไหมและ Impact นั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ Question to Impact Impact to Change นะครับ ถัดมาคำถามเชิงทบทวน นะฮะ กรรมการบริษัทถามคำถามในที่ประชุมเพื่อให้มีการทบทวนสิ่งที่ฝ่ายจัดการได้ดำเนินการไปหรือเพื่อคัดค้าน ถามในสิ่งที่ กรรมการเห็นว่า ท่านไม่น่าจะเห็นด้วยกับสิ่งที่ฝ่ายจัดการได้ทำไปแล้วหรือเสนอขึ้นมานะครับต้องไม่ลืมว่ากรรมการไม่มีอำนาจสั่งการ ท่านไม่ได้อยู่ใน authorization เต็มที่ท่านก็อยู่ใน board of director อาจจะมี excom บ้างกรรมการบริหาร ท่านสั่งการฝ่ายบริหารไม่ได้อันนี้ต้องระวังหลายคนเนี่ยเข้าใจว่าตัวเองเป็นกรรมการแล้วไปสั่งใครก็ได้ท่านนึกภาพสิเวลาท่านไปประชุมเนี่ย โดยเฉพาะกรรมการอิสระกรรมการตรวจสอบนะที่ผมทำหน้าที่อยู่หลายๆบริษัทในตลาดหลักทรัพย์เนี่ย เราไปประชุมเรายังไม่มีห้องประจำตำแหน่ง เรายังไม่มีที่จอดรถประจำตำแหน่งเลย นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้กว้างๆเลยนะ แต่พอเจาะลึกเข้าไปใน authorization ในตารางอำนาจอนุมัติเนี่ย ท่านก็ไม่มีอำนาจ ท่านอยู่ในรูปขององค์คณะ ท่านไปสั่งเป็นรายคนอะไรไม่ได้ คนที่อยู่ใน organization chart ของเขาเนี่ย คือ C level คือฝ่ายบริหารฝ่ายจัดการนะครับ กรรมการเราทำหน้าที่ในการตั้งคำถามนะหรือเหมือนเป็นคนคอยมอนิเตอร์แล้วก็อย่าลืมนะ Director ก็มาจาก direct นะฮะ management คือฝ่ายจัดการเขาก็ไปทำนะครับ อันนี้ต้องระวังต้องระวังหลายหลายท่านเนี่ยบางที วันนี้วันที่ 30 กันยายนเลย 2566 วันนี้เกษียณเยอะ นะฮะมีคนเกษียณเยอะนะสัปดาห์หน้าก็ อาจจะไปนั่ง ทำหน้าที่เป็นกรรมการก็ได้ ซึ่งต้องระวังก็มีเกณฑ์ของทางราชการอยู่ว่ากี่ปี 2 ปี 3 ปีนะครับ ต้องพ้นวาระมาก่อนแล้วก็ถึงจะไปเป็นกรรมการได้นะครับ ในบริษัท ที่เป็นที่ปรึกษา professional ทั้งหลายก็จะมีเงื่อนไขเรื่องพวกนี้ เพื่อไม่ให้ขัดต่อเรื่องของ conflict of interest หรือว่าเรื่อง corporate governance นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะลืมตัวตนว่าโอ้โหเคยสั่งการได้ เคยอยู่ในตำแหน่ง เคยมีอำนาจกันเลยเนี่ยพอไปเป็นกรรมการแล้วไม่มีแล้วนะครับนะฮะไม่มีแล้วนะครับ ท่านทำในนามองค์คณะนะครับ ถัดมากรรมการต้อง ทำหน้าที่ในฐานะเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงขององค์กร คือเป็น change agent ถามว่าท่านทำหรือเปล่า ต้องไม่ลืมว่าท่านทำหน้าที่ในเฉพาะที่ประชุมนะ ใน boardroom เท่านั้นนะ รายงานการประชุมจะเป็นตัวเล่าเรื่องจะเป็น storyteller เป็นหลักฐานที่บอกว่าท่านทำงานหรือไม่ตั้งแต่ท่านเข้าประชุม ท่านให้ความเห็นท่านตั้งคำถาม และบันทึกไว้ รายงานการประชุมนี่อยู่ยั้งยืนยงนะครับ ตัวท่านอาจจะไม่อยู่ก็ได้ ผ่านไป 5 ปี 10 ปีก็จะไปเห็นเลยว่ารายงานการประชุมจะเป็นตัวเล่าเรื่องว่าท่านได้เข้าประชุม ท่านได้ให้ความเห็น ท่านได้ทักท้วง ท่านตั้งคำถามที่เป็นประโยชน์หรือไม่ ดังนั้นกรรมการบริษัทควรใช้โอกาส ในห้องประชุมทำหน้าที่ตัวเองให้มากที่สุดเลย นะฮะและเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง ตั้งคำถามสำคัญย้ำนะครับ คำถามของท่านเนี่ยมันเป็นคำถามที่tone at top ที่ถามแล้ว top down ลงมา ให้ฝ่ายจัดการไปคิด ท่านอยู่บนส่วนบนสุดขององค์กร ส่วนบนสุดขององค์กร เพราะงั้นการถามคำถามต้องเกิด Impact และเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ ถัดมากรรมการบริษัทส่วนใหญ่มีความรู้ประสบการณ์เชี่ยวชาญหลากหลาย ดังนั้นจึงมีควรแลกเปลี่ยน ควรแลกเปลี่ยนไหมมีไหมมีนะมีการแลกเปลี่ยนนะผมเองให้ความรู้ด้านกฎหมายแก่คณะกรรมการแก่บอร์ดหลาย ๆ แห่ง ที่เคยนั่งในอดีตนะแล้วก็ปัจจุบันก็ เป็นกรรมการอยู่ในปัจจุบันก็ให้ความรู้ครับ นะให้ความรู้ด้านกฎหมาย เรารู้เรื่องภาษี เรารู้เรื่องงบการเงิน วิเคราะห์ 3 งบเราก็ให้ความเห็นในฐานะที่เป็นกรรมการตรวจสอบแต่สายกฎหมายนะไม่ผิดกติกาเนี่ยที่จะไปรู้มาตรฐานบัญชีสำคัญสำคัญ 6-7 ตัวนะครับ เพื่ออะไรเพื่อ แลกเปลี่ยนความรู้ให้กับกรรมการท่านอื่นด้วย แล้วก็รับความรู้จากกรรมการท่านอื่นด้วย จากนั้นก็มีการให้ความรู้ที่เรียกว่า knowledge sharing กับฝ่ายบริหาร กับฝ่ายจัดการเพื่อ เรียนรู้ตลอดชีวิต ต้องไม่ลืมนะกรรมการบริษัทไม่ใช่ลูกจ้าง เพราะฉะนั้นไม่มีเกษียณอายุนะครับ ไม่มีเกษียณอายุ ท่านจะเป็นกรรมการไปจนถึงอายุ 7 80 90 ก็ยังเห็นอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ไทย เรียกว่าเป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิต lifetime learning อันนี้เป็นประโยชน์กับตัวท่านเอง เป็นประโยชน์กับตัวบริษัท ตัวองค์กรและกิจการนะครับ สิ่งที่กรรมการบริษัทจะให้ความรู้ในองค์กรได้เนี่ย ก็เช่น กรรมการสายกฎหมายนะครับ ให้ความรู้กฎหมายใหม่ๆผมจำได้เลยนะผมเป็นกรรมการใน บริษัท 4-5 แห่งนะในตลาดหลักทรัพย์นะครับ เกิน 5 ก็ไม่ได้ละนะครับ เดี๋ยวก็จัดเวลาประชุมแล้วก็ ไม่ได้ แล้วก็จะไปกระทบกับเรื่องธรรมาภิบาลเรื่อง CG นะครับ ก็ให้ความรู้ด้านกฎหมายที่เปลี่ยนไปเช่นกฎหมาย PDPA จำได้ กฎหมาย PDPA เนี่ยไปให้ความรู้ในทุกคณะกรรมการที่เป็นอยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับ ถัดมาก็เป็นเรื่องของตัวกฎหมายภาษีนะเราทำงานด้านภาษีมาร่วม 30 ปีเนี่ยนะครับ ก็กฎหมายไทยออกใหม่ปี 2562 ก็เรื่องภาษีโอนกำไรในเครือเรื่อง transfer pricing นะก็ไปให้ความรู้ว่าต้องระวังเรื่องอะไรบ้าง เพราะในตลาดหลักทรัพย์มีเกณฑ์อันหนึ่งที่เรียกว่า RPT Related Party Transaction RPT นี้บางทีก็เรียกว่า Connected Transaction รายการเกี่ยวโยงกัน อันนั้นคือเรื่องกฎตลาดทุน แต่พอเรื่องภาษีมาอ้าวเป็นเรื่องที่มัน เรื่องเดียวกันนะ แต่คนละมุมมองคนละกฎหมายละนะครับ ถัดมาก็จะเป็น กฎหมายว่าด้วยการดำเนินคดีแพ่งแบบกลุ่มที่ในต่างประเทศเขาเรียก class action นะครับ กฎหมายแก้ไขใน ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งเมื่อปี 2558 ก็มีคดีที่ฟ้องบริษัทรถยนต์ฟ้องโรงพยาบาลแล้วเดี๋ยวก็จะมีฟ้องอีกนะโดยเฉพาะเอามาใช้กับ กฎหมายหลักทรัพย์ เอามาใช้กับเรื่องกฎตลาดทุนนะครับ ก็มีเรื่องอะไรที่เป็นเรื่องใหม่ๆ ก็พวกกฎหมายบริษัทมหาชนในนี้เกี่ยวข้องโดยตรง เพราะว่าบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ท่านต้องเป็นบริษัทมหาชนอยู่แล้วนะครับ ก็มีการแก้ไขในปี 5 ปีเท่าไหร่ตั้งแต่ไล่มาตั้งแต่ 5960 สอดคล้องกับกฎหมายหลักทรัพย์ แล้วก็ กำลังจะแก้ไขใหม่ๆนะครับ รอให้ รัฐสภาเนี่ยนิ่งแล้วก็เรียบร้อยก็คงได้ออกมาเป็นกฎหมายนะครับ ก็อันนี้คือกฎหมายใหม่ ๆ ที่เราไปให้ความรู้นะครับ กรรมการสายบัญชีกรรมการสายบัญชีสายการเงินที่รู้เรื่องนี้ก็มาให้ความรู้เรื่องของมาตรฐานบัญชีใหม่ๆ อย่างตอนนี้ IFRS International Financial Reporting Standard มาตรฐาน เรื่องงบการเงิน ระหว่างประเทศ ก็ออกมาแล้วนะครับ เรื่อง ESG นะฮะที่บริษัทจะต้องมีเรื่อง environment social แล้วก็เรื่อง governance นะครับ ของไทยก็คงจะใช้หลังจาก IFRS เนี่ย1ปีของไทยเราเรียกว่า TFRS ไทยนะ Financial Reporting Standard นะครับ คราวนี้ สิ่งที่ มันเป็นเรื่องที่ต้องให้ความรู้เนี่ยอย่าคิดว่า เป็นเรื่องที่ถูกบังคับ แต่ให้มองว่ามันเป็นเรื่องที่ท่านต้องเรียนรู้ ท่านต้องพัฒนานะครับท่านต้องพัฒนาจากใน ท่านเห็นในเว็บเนี่ยผมก็จะมีเหมือนเป็น corporate law update ให้นะครับว่ากรรมการที่จะต้องทำ knowledge sharing เนี่ย ท่านต้องควรรู้เรื่องอะไรบ้างนะครับ กฎหมายใหม่ๆที่ตอนนี้ออกมาแต่ว่ายังมีประเด็นเรื่องภาษีคือกฎหมายเรื่อง ควบรวมบริษัทแบบ merge ก็คือกลืนกัน merging นะฮะกลืนกัน ตัวกฎหมายชัดเจนแล้วนะครับกระทรวงพาณิชย์แก้กฎหมายแล้วก็เริ่มใช้บังคับ 7 กุมภาพันธ์ 2566 แต่ว่าเรื่องภาษียังรอกรมสรรพากรกระทรวงการคลังอยู่ว่าจะออกมาในแนวไหนนะครับ ก็คิดว่าน่าจะได้เห็นภายในปี 2566 นี่แหละว่า merging law นะครับ merging law นะครับ จะออกมาเป็นยังไงในเชิงภาษีนะครับ ปิดท้ายครับ One Law Talk ใน คราวนี้นะครับ ก็เป็น ตอนที่ยังอยู่ในซีรีส์ของกรรมการบริษัทนะตอนนี้ยังเป็นตอนที่ 7 อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวจะไปอีกประมาณเกือบ 20 ตอนรวมๆนะครับ ก็ติดตามก่อนหน้านี้ก็มีประมาณสัก 4-5 ตอนละนะครับ ก็ สรุปว่าอย่างนี้ครับ กรรมการท่านทำหน้าที่ท่านก็ต้องระมัดระวังท่านต้องซื่อสัตย์ เวลาท่านทำหน้าที่ ท่านก็ต้องพิสูจน์ได้เห็นว่าท่านทำหน้าที่นะไม่งั้นเนี่ยไม่มีใครรู้หรอกว่าท่านทำหน้าที่นะครับ สิ่งที่ท่านจะทำหน้าที่ก็คือให้ ระมัดระวังด้วยให้ซื่อสัตย์ด้วยแต่ในเชิงสร้างสรรค์เชิง active แล้วก็ ทำผลงานออกมาให้ปรากฏอยู่ในรายงานการประชุม แต่ต้องระวังนะ เดี๋ยวหลายท่านจะบอกว่ารายงานการประชุมให้เขียนละเอียดยิบโอ้โหทุกถ้อยคำไม่ใช่ เป็นการจับใจความสำคัญนะครับ แล้วก็ใจความสำคัญนั้นมันถูกใช้ได้โดยหลายคนเลยนะกลตก็ใช้ตลาดหลักทรัพย์ก็ใช้นายทะเบียนบริษัทมหาชนก็ใช้ผู้ถือหุ้นก็ใช้ ผู้ถือหุ้นใช้เวลาประชุมสามัญประจำปีผู้ถือหุ้นก็จะถามท่านนะว่าทำไมท่านขาดประชุม ทำไมท่านไม่ให้ความเห็นเลยที่เป็นสาระสำคัญแก่บริษัทนะประมาณนี้นะครับ One Law Talk ก็ ฝากนะครับ มาถึงจุดนี้ใครสนใจ One Law Talk เราก็พยายามจะทำเรื่ององค์ความรู้ในเรื่องกฎหมายเรื่องภาษีเรื่องกรรมการเรื่องตลาดทุนเรื่องซื้อขายกิจการ เดี๋ยวจะไปโยงเรื่อง M&A เรื่อง joint venture เรื่อง property เรื่องเช่าเรื่องอะไรที่ทำงานอยู่นะครับ ก็เป็นการทำงานแล้วก็เอาการทำงานจากประสบการณ์บวก case study ที่มีอยู่จริงมาเล่าให้ฟัง วิเคราะห์ให้ฟังนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ